ใกล้ตรวจสุขภาพแล้วแต่กินไม่หยุดเลยทั้งของคาวของหวานแบบนี้คงต้องบอกลาสุขภาพดีๆกันแล้วจ้าใครที่เป็นเหมือนเราบ้างคะช่วงนี้กินเยอะมากยิ่งของหวานชานมนี้โอ้โหบอกเลยว่า love เป็นพิเศษแล้วอะไรรู้ไหมตรวจสุขภาพมาทีนึงนี่นะแทบร้องไห้เลยเพราะอายุเยอะขึ้นอะไรๆก็ไม่เหมือนเดิมจะลดละเลิกแต่ก็ทำไม่ได้อยากได้หุ่นปังๆแบบเมื่อก่อนคืนมาแต่ทำไมมันเหนื่อยแบบนี้วันนี้เลยตัดสินใจลองทาน VLOG ของพี่จินตลาดูกล่องเนี้ยเขาเป็นผู้ช่วยดูแลสุขภาพทำให้การทานของเราไม่จุบจิบและมีช่วงเวลาที่ท้องของเราจะได้ว่างลงในการทำงานบ้างเพราะ VLOG มีสารสกัดที่ช่วยทำให้อิ่มนานจึงทำให้เราทานเป็นเวลามากขึ้นและดูแลหุ่นเราให้ปังสวยแบบสับๆกันไปเลยแนะนำให้ทุกคนดื่มน้ำให้มากหน่อยนะคะเนื่องจากใน VLOG มีไฟเบอร์สูงมากน้ำจะช่วยนำพาทำให้การขับถ่ายของเราดีขึ้นด้วย
ทานได้ง่ายครั้งละหนึ่งเม็ดก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงเวลาท้องว่าง
ใครที่กำลังกังวลเรื่องการทานที่เยอะทานไม่เป็นเวลาอายุเยอะแต่อยากใส่ชุดสวยๆแนะนำเลยค่ะลองหา VLOG มาช่วยดูแลสุขภาพดูแล้วชุดสวยก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมสวยสับสวยปังต้อง VLOG